สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มน้อยสร้างเรื่องสตอรี่ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในคืนวันเพ็ญเดือน 12 วันลอยกระทง ไอ้หนุ่มมาเซอร์ ชื่อต้น เจ้าของใบหน้าหล่อเหลา ผมยาวมีรักยิ้ม อายุ 22 กำลังเรียนใกล้จะจบมหาลัยปี 4 แล้ว ผมกำลังแต่งตัวใส่เสื้อยืดกางเกงยีน และใส่รองเท้าผ้าใบคู่เก่งของผม จะออกไปลอยกระทง กับรุ่นพี่สาวสวยหน้าหมวย ที่ชื่อพี่แปมแปม ตอนนี้พี่แปมแปมอายุ 25 เราไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่พี่แปมแปมเรียนจบม.6 แล้วก็ย้ายเข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพ ตอนนี้เธอเรียนจบแล้ว แล้วก็มีงานทำแล้วด้วย ผมรู้สึกตื่นเต้นมาก ที่จะได้เจอกับพี่แปมแปมอีกครั้ง ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนั้นผมกับเพื่อนๆในกลุ่มที่มหาลัยของผม ไปเล่นโยนโบว์ลิ่งกันในห้าง แล้วก็มีผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่ง เกิดสะดุดล้ม ในขณะที่กำลังโยนลูกโบว์ลิ่ง เพื่อนของผมก็สะกิดให้ผมดู ผมก็เลยรีบเข้าไปพยุงตัวเธอ พอเธอหันหน้าขึ้นมาแค่นั้นแหละครับ ผมถึงกับต้องสะดุ้งตกใจ อ้าว นี่มันพี่แปมแปมนี่นา ไม่ได้เจอกันมานานเลยนะครับ พี่แปมแปมเป็นไงมั่งสบายดีไหม พี่ก็สบายดี แล้วพี่แปมแปมก็ทำตาโต โอ้โห ต้น เราไม่ได้เจอกันมาตั้งหลายปี ดูสิเดี๋ยวนี้เป็นหนุ่มรูปหล่อมาเซอร์เลยนะ แล้วเนี่ยมาเล่นโยนโบว์ลิ่งกับเพื่อนๆเหรอ ครับพี่ ดีเลย ไม่ได้เจอกันมานาน วันนี้พี่ขอเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวต้นกับเพื่อนๆสักวันนะ ยังไม่ทันที่ผมจะได้ตอบตกลง เจ้าพวกเพื่อนๆตัวดีของพวกผม มันก็รีบตอบขึ้นมาเลย ดีจังเลยครับพี่ พวกผมกำลังหิวข้าวอยู่พอดีเลย ว่าแต่ว่าพี่รู้จักไอ้ต้นได้ยังไงไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่าไอ้ต้นน่ะ จะรู้จักสาวสวยอย่างกับดาราเหมือนพี่ด้วยแหม พี่ไม่ได้สวยขนาดนั้นหรอกน่า และพี่แปมแปมก็ส่งยิ้มหวานให้กับพวกเพื่อนของผม จนพวกมันน่ะถึงกับใจละลาย เก็บทรงกันไม่อยู่เลยครับ ยืนหัวโด ตัวแข็งทื่อกันเป็นแถว จนพี่แปมแปมต้องมาสะกิดผม นี่ต้น พวกเพื่อนเธอเป็นอะไรอ่ะ ยืนหัวโดตัวแข็งกันเป็นแถวเลย มันคงตะลึงในความสวยของพี่นะครับ งั้นเราไปกินข้าวกันได้ยังอะต้น ได้สิครับพี่ จากนั้นผมและพวกเพื่อนๆของผมก็ไปทานข้าวกัน โดยที่มีพี่แปมแปมเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าว พี่แปมแปมเป็นคนที่ friendly มากเลยครับ มีอัธยาศัยดีมาก จนเพื่อนๆของผมอะต่างหลงเลยล่ะครับ แล้วก็แย่งกันจีบใหญ่เลย แต่พี่แปมแปมก็ไม่ได้สนใจใครเป็นพิเศษ นอกจากผมคนเดียว เพราะก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับอ่ะ พี่แปมแปมได้แอบขอแลกเฟซแลกไลน์กับผมไว้ด้วยล่ะครับ แล้วหลังจากนั้นพอตกกลางคืน พี่แปมแปมก็มักจะทักเข้ามาคุยเล่นกับผมอยู่เป็นประจำ ผมอยู่คอนโดแค่คนเดียวครับ พี่แปมแปม เธอก็พักอยู่คนเดียวเหมือนกันกับผม บางทีเราสองคนก็เปิดกล้องคุยกัน คืนก่อนวันที่จะลอยกระทงหนึ่งคืน อยู่ๆพี่แปมแปมก็ทักผมขึ้นมากลางดึก แล้วเธอก็ชวนผมเปิดกล้องคุยกันเหมือนเดิม เธอบอกว่าคืนนี้เธออยากเห็นหน้าผม พอเปิดกล้องคุยกันผมก็เห็นพี่แปมแปมใส่ชุดนอนสีขาวน่ารัก ตาของเธอหวานเยิ้มเลยครับ และเธอก็มีอาการเมาด้วยนิดหน่อย ผมก็เลยถามพี่แปมแปม นี่พี่แปมแปมไปดื่มมาเหรอครับ จ้าต้น พี่ดื่มมานิดหน่อยอะ ต้นยังจำแฟนพี่ที่ชื่อตามได้ไหมอะ ตอนที่พี่อยู่ม.6 อะ ตอนเนี้ยพี่เลิกกับตามแล้วนะ อ๋อ จำได้สิครับพี่ ก็ตอนวันที่พี่สอบเสร็จตอนจบม.6 อะ ผมอะไปสารภาพรักกับพี่ แล้วพี่ก็บอกกับผมว่า พี่เพิ่งจะตกลงเป็นแฟนกับตามอะ ถ้าผมมาขอพี่เป็นแฟนก่อนหน้านี้ พี่ก็คงจะเป็นแฟนกับผมไปแล้ว พี่บอกว่าพี่ก็แอบชอบผมอยู่เหมือนกัน พี่รู้ไหมตอนนั้นน่ะ ผมเสียใจมากเลย น่าจะรีบบอกพี่ไปต้องนานแล้วว่าผมชอบพี่ โถโถต้น น่าสงสารจังเลย ไม่เป็นไรนะ แต่วันนั้นน่ะ พี่ก็ปลอบใจต้น ด้วยการพาต้นไปดูหนังในโรงหนังเก่าๆ ใกล้กับโรงเรียนไง ต้นจำไม่ได้เหรอ อ๋อ จำได้สิครับ ใครจะไปลืมได้ล่ะ ผมนึกว่าพี่จำไม่ได้แล้วซะอีก ทำไมพี่จะจำไม่ได้ เราเนี่ยนะ เห็นเงียบๆแบบนี้นะ พออยู่ในโรงหนังมืดๆกับพี่แค่นั้นแหละ ซุกซนไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะเนี่ย เล่นเอามือมาจับขนมโดนัทที่พี่เอาเข้าไปกินในโรงหนังเล่นน่ะ ซะจนขนมโดนัทของพี่อ่ะ น้ำตาลละลายเยิ้มติดมือต้นเลยนะ แถมต้นอ่ะยังเอาน้ำตาลที่ละลายติดมือไปชิมอีกด้วย แล้วก็มากระซิบที่ข้างหูของพี่ว่าหวานจังเลยอ่ะ พี่ยังจำได้เลย หน้าตีชะมัดเลยต้นเนี่ย แหม พี่ก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอครับ แอบเอามือมาจับแท่งลูกกวาด ที่ผมเอาเข้าไปกินในโรงหนังด้วยอ่ะ แถมพี่อ่ะยังเอาแท่งลูกกวาดของผมอ่ะเข้าปากไปชิมอีกด้วย ก็ช่วยไม่ได้นี่นาต้น ก็ต้นน่ะอยากมาจับขนมโดนัทของพี่ก่อนทำไมอ่ะ พี่ก็เลยลองชิมลูกกวาดของต้นดูสักหน่อย ว่าอร่อยแค่ไหน พูดแล้วอ่ะพี่ก็อยากเจอต้นจังเลยอ่ะ เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้เป็นคืนลอยกระทงอ่ะ มาลอยกระทงกับพี่เอาไหมอ่ะ เอาสิครับพี่ ผมก็อยากลอยกระทงกับพี่อยู่เหมือนกัน แล้วคืนวันลอยกระทงที่ผมรอคอยก็มาถึง เมื่อผมแต่งตัวเสร็จ ผมก็รีบลงมาจากคอนโดของผม โดยมีพี่แปมแปม สาวสวยขาวหมวย มาจอดรถเก๋งรออยู่ที่ใต้คอนโดผม พอผมเจอพี่แปมแปม ผมถึงกระตกใจตาค้างเลยครับ เพราะวันนี้เธอแต่งตัวได้สวยมากเลยอะ เธอแต่งตัวเปรี้ยวจี๊ด ใส่เสื้อรัดรูปกระโปรงสั้น ปกติอะผมจะไม่ค่อยเห็นเธอแต่งตัวแบบนี้ เพราะเธอชอบแต่งตัวเป็นแบบสาวหวาน ต้นมัวแต่ยืนหัวโดมองพี่อยู่ได้ จะไปกันหรือยังอะ ปะไปได้แล้วครับพี่ งั้นก็รีบขึ้นรถสิ แล้วพี่แปมแปมกับผมก็ขึ้นไปอยู่บนรถ พี่จะพาผมไปลอยกระทงที่ไหนล่ะครับ อ๋อ พี่ว่าจะพาไปลอยกระทงที่บ้านของพี่กลางหุบเขาอะที่มันอยู่ที่เขาใหญ่อะทำไมพี่แปมแปมต้องพาผมไปลอยกระทงไกลจังเลยล่ะครับ ความจริงเราอะลอยกระทงกันอยู่ในกรุงเทพก็ได้ ก็พี่อยากลอยกระทงกับต้นแค่สองคน ในบรรยากาศดีๆนี่น่ะ หรือว่าต้นน่ะ ไม่อยากไปลอยกระทงกับพี่สองคนฮะ อยากสิครับพี่ ถ้าอยากงั้นต้นก็นั่งเฉยๆ เดี๋ยวพี่ซิ่งรถไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วแหละ หลังจากนั้นพี่แปมแปมก็ซิ่งรถเก๋งของเธอ แป๊บเดียวก็ไปถึงเขาใหญ่แล้วครับ ต้นลงมาจากรถสิ พี่อยากลอยกระทงจะแย่อยู่แล้ว และพี่แปมแปมกับผมก็จูงมือกันไปเดินไปที่สระน้ำในบ้านพักส่วนตัวของเธอที่เขาใหญ่ ท่ามกลางแสงจันทร์สาดส่อง และเสียงลิดลิงเลไล พี่แปมแปมก็มองหน้าผมแล้วก็พูดกับผมเบาๆ ต้น ดูนี่สิ พี่มีอะไรจะให้ดู แล้วเธอก็ค่อยๆให้ผมดู กระทงของเธอ กระทงของพี่สวยไหมต้น สวยมากเลยครับพี่ กลีบกระทงของพี่อะได้รูปจังเลยครับ ผมไม่เคยเห็นกลีบกระทงที่ไหนอะสวยแบบนี้มาก่อนเลย จริงเหรอจ๊ะต้น ปากหวานจังเลยนะเราอ่ะ เรามาลอยกระทงกันเลยดีกว่าเนอะ แต่พี่อ่ะยังไม่มีเทียนเลยอ่ะ ต้นมีเทียนไหม ผมมีเทียนครับพี่ แต่ไม่รู้ว่าเทียนของผมอ่ะ มันจะอันใหญ่ไปหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะปักไปในกระทงของพี่ได้ไหม ไหน ขอพี่ดูเทียนของต้นหน่อยสิ แล้วผมก็ค่อยๆเอาเทียนของผมให้กับพี่แปมแปมดู โอ้โห เทียนของต้นเนี่ย พี่ว่าขนาดกำลังพอดีกับกระทงของพี่นั่นแหละ ต้นค่อยๆปักลงมาเลยนะ พี่อยากลอยกระทงจะแย่อยู่แล้ว ดูสิ น้ำนองเต็มตลิ่งไปหมดเลยอะ พี่อยากเอากระทงลงน้ำจะแย่แล้ว ครับพี่ งั้นเรามาเอากระทงลงน้ำกันดีกว่า แล้วหลังจากนั้นผมก็ค่อยๆเอาเทียน ปักลงไปในกระทงของพี่แปมแปม แล้วเราสองคนก็ลอยกระทงกันอย่างมีความสุข พอตกดึก ผมกับพี่แปมแปมก็เข้าไปในบ้านเพื่อพักผ่อน เราแยกห้องนอนกัน ห้องนอนกับผมกับห้องนอนของพี่แปมแปม อยู่ติดกันเลยครับ พอตกกลางดึกพี่แปมแปมก็มาเคาะห้องผม ผมก็เลยเปิดประตูออกไปดู เป็นอะไรเหรอครับพี่แปมแปม ต้น พี่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆในห้องของพี่อ่ะ คืนนี้ขอพี่นอนกับต้นหน่อยได้ไหมอ่ะ พี่กลัวผีอ่ะ ก็ได้สิครับ แล้วหลังจากนั้นพี่แปมแปมก็เข้ามาอยู่ในห้องกับผม ตอนแรกเราก็นอนหันหลังให้กัน แต่สักพัก เราก็หันหน้ามามองกัน แล้วผมกับพี่แปมแปมก็ไม่ได้พูดอะไรกัน นอกจากปล่อยตัวปล่อยใจ ไปตามความรู้สึกของกันและกัน จนผมกับพี่แปมแปมตกเป็นของกันและกัน และพอตอนเช้า ผมกับพี่แปมแปมก็ตื่นขึ้นมา พี่แปมแปมก็มองตาผมแล้วก็ถามว่า เมื่อคืนตอนลอยกระทงอ่ะ ต้นอธิษฐานอะไรเหรอ ผมก็อธิษฐานว่า ขอให้ได้มีความสุขกับพี่แปมแปมไงครับ แล้วมีความสุขไหมล่ะ มีความสุขที่สุดในโลกเลยครับ พี่แปมแปม แล้วพี่อ่ะ พี่อธิษฐานว่าอะไรเหรอเมื่อคืนเนี้ย พี่ก็อธิษฐานว่า ขอให้พี่ได้ต้นเป็นแฟนไงล่ะ แต่ก็ไม่รู้นะว่าพี่จะสมหวังหรือเปล่า จะไม่สมหวังได้ยังไงล่ะครับ พี่แปมแปม ก็ผมอ่ะ เป็นแฟนของพี่แปมแปมตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว จริงเหรอ พี่ดีใจจังเลย งั้นตกลงเราเป็นแฟนกันแล้วนะ และเธอก็หยิกแก้มของผม ขอขอบคุณทุกคนที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ